เอออามิลามายามยามอนแล้วอามิลานะให้ยามอนอุ้มเบิ่งเด้อเฮ้ยอุ้มเออให้ยามอนอุ้มเลยนี่นะอามิลา
อืมยาอุ้มแล้ว
ยามอนอุ้มอีลาน่ะ
อุ้มแล้ว
เพิ่นบ่ได้มักเด้อ้อุ้มเพิ่นนอนนั่นน่ะ
อุ้มแล ว
แม่นวะอุ้มนั่งขึ้นเบิ่งเด้อ
อืม
อันเด้อเออยีนำยามอนบ่อีละ
อืม
ให้มัน
ฮะ
คือยามอนนั่นเด้อ
อืม
ยามอนอุ้มอีลาแหละเด้นี่น่ะ
อืม
อ่าอ่าฮะยามอนแล้ว
อืม
อยู่น้ำยามอนตู้มอนน่ะเห็นว่า
เอิ้นน่ะ คำฮูคือหยังนี่น่ะ
อืม
มื้อได้ยามอนก็ล่มขี้ตั๋วซุมื้อ
ลมขี้ตัวคือมือ
ล่มขี้ตั๋วซุมื้อ
ลมคือมือขึ้นเด้อ
ยามอนว่าเฮ็ดคือยามอนเด้อว่าซั่น
อืมคือยามอนสิเนอะ
เอ้ยยิ้มงามแท้เอาร้อยปีพุ่นเด้อ
เอาเอา นี่คือคือ เอาพันปีพุ่นแน่
เอาบัดนี้ ยามอนว่าเอาพันปีเพิ่นเบิ่งไปเท่าเพิ่นพุ่น
อืม
เบิ่งไปเท่าเพิ่นตาเด้
เล่น ละหัว
อืม
โอ้ห้าวแล้ว
เออ เออ
ห้าวแล้ว
เฮ้ย
ห้าวแล
นี่อ้ยู่ไสเดี๋ยวนี้น่ะเออเออเออ
ว
เก่ง
อัน
อืม
โต
อยู่ไส
เก่งโตเก่งใจ เก่งใจ
ยมยะลมยามอนจ้ะอีละ
เพิ่นก็สิว่า
ยังซึ้งอยู่
ฮะยมยามอนจ้ะ
เพิ่นก็สิว่า อุ้ย
อีลามาแล่นลิ้นอยู่พี่เด้ออีลาเด้อ
แปลว่าอยู่ด้วยความเกรงใจ
มามาแลนลิ้นน้ำมอนเนอะแลนลิ้นน้ำมอนเนอะ
บ่ปักบ่นิ่งบ่ติ่งอีหยัง
แม่พาแม่
แหนมหาผู้นั้นแหนมหาผู้นี้อยู่งะอีลามาหายามอนว่ะ
นี่น้ำมอนนะนะ
ปากปกติอยู่ซื่อๆวันเด้งอย่างเลยฮะโลก
อืม
ฮะมันก็อยู่ดีแท้
มัน
นั่น
มอนสิเนอะ
เอ้ยยิ้มงามแท้เอาร้อยปีพุ่นเด้อ
เอาเอา นี่คือคือ เอา
มามามากินข้าวเด้อ
ไปแล้วอ่ะ กินข้าวน้ำตู้มอนเด้อกินข้าวน้ำยามอนเด้ออามิลา
บ่หยิบให้แม่แต่หรอก
โอ้สิหยิบให้ไม่เท่าบอกหยิบชิ้นตั้งแต่มือได้ยังบ่ได้หยิบมาสองพื้น
มันไม่ไม่เท่านั้นนั่น
ชิ้นเพิ่นตะกี้เพิ่นได้เพิ่นให้หยิบ
เราปฏิบัติเราดีแล้วมีนั่งเฮียงเราลูก
อืมอามิลาอามิลามาลิ้นนำแม่ตู้เด้อมายามตู้มอนเนอะอามิลาเนอะ
ลูกละแม่ลูกละแม่เออลูกรอดลูกขึ้นมาแลนโซเลยเออ
เออ โอ้โอ้
อ่ะลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้น
ลุกไหมบ่ยักเมื่อบ่โอ
เมื่อเมื่อ เออ้
ยยังยักลมอยู่
อืมเมื่อบ่าเมื่อบ่าไปเมื่อไปเมื่อลุก
พอมันพอมันต้องคิดว่าเออมานี่ลูกสิคว่ำอยู่บอนใดให้มันนอนต้องต้องบอลซอกบอลให้มัน
ซอกบอลให้มัน
อ่ะกึกกึกกึกเอ้า
<laughs>
ไม่เมื่อปะแล้วนี่โอ้ เมื่อบ้างกันละติ น้ำมือหนามาใหม่เด้อ
เออ
เด้อ
น้ามาห้าไปตูใหม่เด
เอ็นบ้อ
อมื้อน้าน่ะ บายบายบายตูแด อีพอติดจักเลิศละหันบายบาย
เอามึงนะ บายบาย
บายบายจุ๊บจุ๊บ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จุ๊บจุ๊บอะมายามไม่ตู้ <laughs> ยามไม่ตู้วันอาทิตย์นะยามตู้มอน บาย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  บายบายเร็วบายบายเร็วบายบายให้กันนะตู้อัดตู้